สวัสดีครับ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่น้องๆหนูๆทุกคนครับ ในวันนี้ เรามาฟังนิทานเรื่อง เด็กเลี้ยงแกะ ณ หมู่บ้านแห่งหนึ่ง มีเด็กเลี้ยงแกะคนหนึ่ง ทำหน้าที่คอยต้อนฝูงแกะออกไปหากินหญ้าที่เนินเขาเป็นประจำทุกวัน และเขาก็ต้องนั่งเฝ้าเหล่าฝูงแกะ พร้อมคอยปกป้องดูแลไม่ให้หมาป่าเข้ามาทำร้ายแกะของเขาได้ จนมาวันหนึ่ง เด็กชายเริ่มรู้สึกเบื่อหน่ายที่ต้องนั่งเฝ้าฝูงแกะเป็นเวลานานๆ จึงได้คิดหาเรื่องสนุกๆทำเพื่อคลายเครียด เขาจึงได้แกล้งร้องตะโกนออกไปว่า
ช่วยด้วย ช่วยด้วยจ้า ช่วยด้วยจ้า หมาป่ามันกินแกะของผม ช่วยด้วย ช่วยด้วย
พร้อมกับวิ่งหนีอย่างสนุกเข้าไปในหมู่บ้าน ชาวบ้านที่ได้ยินว่ามีหมาป่ามากินแกะ ก็พากันละทิ้งหน้าที่การงานที่ทำอยู่ แล้วรีบหยิบอาวุธต่างๆ ทั้งจอบมีดขวาน เพื่อออกมาช่วยไล่หมาป่า แต่เมื่อเขาวิ่งไปถึงเนินเขาก็พบว่าฝูงแกะกำลังกินหญ้าอย่างสบายใจ และไม่เห็นว่ามีหมาป่าออกมาทำร้ายแกะสักตัว เจ้าเด็กเลี้ยงแกะเห็นเหล่าชาวบ้านวิ่งกระหืดกระหอบมาที่เนินเขาก็หัวเราะเยาะและพูดว่า
ฮ่าฮ่าฮ่า ได้แกล้งคนนี่มันสนุกจริงๆเลย
แต่พวกชาวบ้านที่โดนหลอกต่างรู้สึกโมโหเป็นอย่างมาก และด้วยความสนุกสนานคึกคะนอง เด็กเลี้ยงแกะจึงยังแกล้งหลอกแบบเดิมอีกหลายครั้ง และพวกชาวบ้านก็วิ่งออกมาช่วยเหมือนเดิมทุกครั้ง แต่ก็พบว่าเป็นเพียงแค่แผนของเด็กเลี้ยงแกะเท่านั้นเอง จนมาวันหนึ่ง ได้มีหมาป่าออกมาทำร้ายและไล่กินฝูงแกะของเขาจริงๆ เด็กเลี้ยงแกะตกใจมากรีบวิ่งออกไปตามชาวบ้านพร้อมกับตะโกนว่า
ช่วยด้วยจ้า ช่วยด้วยจ้า หมาป่ามากินแกะของผม หมาป่ามากินแกะของผมจริงๆแล้ว
เขาร้องตะโกนให้คนมาช่วยจนเสียงแหบเสียงแห้ง แต่ก็ไม่มีชาวบ้านคนไหน ยอมละทิ้งหน้าที่การงานที่ทำอยู่ออกมาช่วยเด็กเลี้ยงแกะเลยสักคน ทั้งยังตอบเขากลับไปว่า
ฮ่า
คราวนี้ เจ้าหลอกพวกข้าไม่ได้อีกแล้วล่ะ ไม่มีใครเชื่อเจ้าอีกต่อไปแล้ว เด็กเลี้ยงแกะรู้สึกเสียใจมาก ที่ไม่มีใครเชื่อเขาเลย ทำให้ฝูงแกะของเขาถูกหมาป่ากินจนหมดฝูง เด็กชายร้องไห้เสอะสะอื้นพร้อมกับพูดว่า
เพราะข้าไม่ดีเอง ข้าชอบพูดโกหก แกล้งหลอกคนอื่นเพราะเห็นว่าเป็นเรื่องสนุก แต่สุดท้ายการโกหกของข้ากลับทำให้ข้าเดือดร้อนเสียเอง
นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า คนที่ชอบพูดโกหกเป็นประจำ เมื่อถึงคราวที่พูดความจริงก็จะไม่มีใครเชื่อ จึงมีความหมายตรงกับสุภาษิตไทยที่ว่า เด็กเลี้ยงแกะ หมายถึงคนที่พูดเป็นโกหกเป็นนิสัย จนไม่มีใครเชื่อถือ หรือให้ความสนใจกับคำพูดนั้นๆเลย ซึ่งหากเด็กๆอยากให้ตัวเองเป็นคนน่าเชื่อถือ ก็ควรจะพูดแต่เรื่องจริง ไม่พูดโกหก และไม่แต่งเรื่องที่ไม่ใช่ความจริงขึ้นมาหลอกแกล้งผู้อื่น เพราะหากพูดโกหกเป็นประจำ เมื่อถึงคราวที่เราจะต้องพูดความจริง หรือต้องการความช่วยเหลือ ก็จะไม่มีใครเชื่อเรา ดังเช่นนิทานเรื่องเด็กเลี้ยงแกะนั่นเอง